สวัสดีครับวันนี้พบกับแตงโมคาร์อีกครั้งนึงนะครับแน่นอนว่าเจอกับผมจะต้องเจอรถสวยๆและสภาพอย่างดีแน่นอนช่วงนี้รถหรูเอามาอวดกันบ่อยหน่อยเพราะว่าเข้ามากันอย่างเยอะมากเลยทีเดียวนะครับวันนี้เราขอนำเสนอคันนี้เลย Benz C สามห้าศูนย์ E Plugin Hybrid AMG Dynamic ปี สองพันสิบหก ครับตัวนี้เนี่ยมองข้างนอกนี่คือหรูหรามากแต่เอาจริงเวลาขับขี่เนี่ยมีความสนุกสนานนิ่มนวลเป็นอย่างมากเพราะว่ารถคันนี้เนี่ยข้างหลังเนี่ยเป็นโช้คถุงลมนะครับทำให้นุ่มนวลช่วงล่างแน่นมากเลย มาดูกันที่ภายในกันดีกว่าครับในส่วนของภายในเนี่ยเป็นเบาะสีแดงนะครับเครื่องเสียงกระหึ่มแน่นอนเป็นเครื่องเสียงของ Burmester พร้อมกับออปชั่นอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นปุ่ม Push Start เกียร์ Paddle Shift พวงมาลัย multifunction Navigator รวมถึงตัวเบาะปรับไฟฟ้าด้วยที่สำคัญรถคันนี้นะครับสามารถปรับโหมดขับขี่ได้หลายมิติมากไม่ว่าจะเป็น Comfort Eco Sport หรือ Sport Plus นั่นเองแน่นอนว่าชื่อตัวรุ่นนี้ครับมีตัว Plug-in อยู่ในรุ่นจะต้องสามารถขับขี่ในรูปแบบของไฟฟ้าได้อย่างแน่นอนซึ่งการชาร์จเต็มหนึ่งครั้งเนี่ยสามารถใช้ระบบขับขี่แบบไฟฟ้าล้วนๆได้ถึง ห้าสิบ กิโลเมตรเลยทีเดียวหรือเราจะปรับเป็นระบบ e-mode e-safe หรือระบบ Hybrid ก็สามารถทำได้เช่นกันครับ ในส่วนของภายนอกตัวนี้ AMG ครับก็แน่นอนว่ามาคู่กับล้อแม็ก AMG สิบเก้า นิ้วและให้กระจังหน้าแบบ Diamond Grille มาด้วยรวมถึงไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Intelligent Light System เพิ่มความสามารถในการมองเห็นในขณะเลี้ยวโค้งตามการหักพวงมาลัยได้นะครับและนอกเหนือจากนี้ก็ยังมีซันรูฟมาให้อีกนะครับรวมถึงกล้องมองหลัง สามร้อยหกสิบ องศาและฝาท้ายแบบไฟฟ้าครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับบอกเลยว่าตัวนี้ราคาไม่แพงซื้อมือหนึ่งเนี่ยสามล้านสี่ล้านแน่นอนนะครับแต่ที่นี่ขายราคาเพียง หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นที่สำคัญตอนนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษครับกับดอกเบี้ยต่ำเริ่มต้นเพียง สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ และระยะเวลาผ่อนนานสูงสุดถึง แปดสิบสี่ เดือนเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอย่าลืมแอดไลน์มาเลยครับที่แอดแตงโมคาร์หรือโทร ศูนย์ แปด หก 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 เจ็ด หก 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 เก้า และใครที่ดูคลิปนี้อย่าลืมแคปหน้าจอมานะครับเรามี gift voucher ให้มูลค่าสูงสุด สองหมื่น บาทสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ